ก่อนเพราะว่าปุ๊บปั๊บไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมันน่าจะ
เออได้ได้
save ตัวเองแล้วตอนเนี้ย
ได้ได้
นายมีอยู่แล้วใช่ปะ
มีเพื่อนพวกเยอะ
ได้ถ้างั้นก็พรุ่งนี้เราว่ากันนายก็
ได้ได้
คืนนี้เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวนายให้เจสพาไอ้เจสไปกับนายไปหาพวกอะได้ปะไอ้เจสกับไอ้ดาบอะ
ได้คืนนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
นายพาไปหาได้ปะ
ไล่เรียกกำลังพลเลยได้เพื่อนได้สบาย
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา
เรื่องของเรื่องคือมันมันมันจับมั่วหรือไง
มันมันคือมันก็ไม่ได้ถามว่าจับมั่วไหมก็ก็ไม่ ไม่ถึงกับ ก็จะเข้าแบบมันไม่เข้าใจมากกว่าเว้ยสิ่งที่ผมจะสื่ออะแล้วแบบมันก็ตัดสินโดยที่ตัดเหตุผลออกไปอะ
อ๋อ
เข้าใจปะ คือมันมันมัน
เข้าใจว่า
มันตอนแรกมันก็เหมือนจะฟังเหตุผลไงแต่มันก็แค่เหมือนไง
เออ งั้นเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเตรียมการเลยแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ลุยเลยดีกว่ามั้ง ตอนไหนมาอะโอเคปะ
ได้คือผมอธิบายไปในมุมที่แบบไม่ได้เข้าข้างฝั่งละฝั่งเราและไม่ได้เข้าข้างฝั่งทีซีผมมองแบบพูดกลางๆเลยนะ เขาก็ตัดเหตุผลตรงนี้ทิ้งไปเพราะว่ามันมันบอกว่าจับมาแล้วอะ ก็คือปล่อยไม่ได้
อ๋อ
น้องเราคือมันควรจะรอดไง
ปล่อยแล้วมันเสียหน้าใช่ปะซีพีอ่ะมันมันอย่างงี้ใช่
น่าจะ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 นะเพราะว่า
ใช่ใช่ กลัวเสียหน้าเพื่อน
เออใช่เออ เดี๋ยวเราทำให้มันน่าเสียแล้ววะนายทำให้มันน่าเสียแล้ววะแบบ
ได้เพื่อน
โอเค
ไม่ยอมเสียหน้าเดี๋ยวมันได้เสียอย่างอื่นแทน
แล้วแล้วไอ้ปอมันติดนานไหมพี่พี่แจ็ค
สี่ชั่วโมงมั้งหาคนไปแหกให้มันดิไอโกไอโปไอเกมอะไอโปโลไอเกมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแหกให้เดี๋ยวผมไปแหกให้ก็ได้พี่ผมไปแหกได้อยู่แหกได้อยู่
เออเออเออ
เอาขอขอคนไปส่งหน้าคุกคนหนึ่งได้ไหมพี่
ก็เดี๋ยวเราอะ ก็ต้องหาพวกก่อนอย่างแรกแล้วก็วางแผนว่าจะเล่นยังไงเอาวิธีอะไรแบบไหน
ได้เอาเอาตัวประกันปะจับแม่งเป็นตัวประกันสักคนปะล่ะซีซีอ่ะ เอาใครดี
มันไม่มีอาวุธเอาเอาตัวที่แบบไม่มีอาวุธก็ได้นะ
พวกเนี้ย ตัวไม่มีอาวุธคือยังไงเพื่อนของเขาเหรอ
ก็คือแต่ว่ามันไม่มันมันมันจะมันจะเกิดยังไงถ้าสมมติเราไปข้ามมา
อืม
ถ้าอ่านมาก็ให้หมอไม่ไม่ได้อะ
ผมว่าต้องลองไอ้นี่ก่อนเพื่อนกองกำลังกีกี้อ่ะ
ได้เพื่อนชิว
เหมือนพวกลิงอ่ะเพื่อนเหมือนพวกลิงเข้าแบบลิงลพบุรีอ่ะแบบวิ่งกันเป็นฝูงอ่ะ
มึงเอ่อไอ้บินทำได้แล้วกูบอกไว้ก่อนนะแบบลิงอ่ะ
ใช่เหรอ
เป็นร้อยอ่ะเพื่อนเอาวะล่ะ
ได้ดังนั้นเอาเอาแบบไม่เกินไม่เกินไม่เกินร้อยยี่สิบแปดได้พอเพื่อน
ใช่เพื่อน
หมัดอ่ะหมัดอ่ะเพื่อนอูด้งอ่ะ
โอเคป่ะโอเคป่ะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกรวมพวกมาอะไรพวกนี้โอเคปะ
เอาแบบไม่เกินร้อยยี่สิบแปดนะเพื่อนโอเคป่ะ
บุกทีซีเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนายเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยแผนต่อ
ได้ได้เดี๋ยวคุยแผนเอางี้เดี๋ยวคุยแผนกัน
ก็ ใช่นาย ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไล่หาคนก่อน
วันนี้เดี๋ยว เตรียมตัวให้ได้เดี๋ยวเตรียมตัวให้ไปมันเนี่ย
ได้ เอาพวกลิงมาเพื่อนเอาลิงมาลิงสแหมก็แบบฮู้ฮู้ฮ่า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 แค่แบบ แบบเนี้ย
บอสดีครับ
ได้
ลิงไหนอะเนี่ย
ลพบุรีอะ
ไม่แต่บอสถ้าเราทำอย่างนั้นปุ๊บเขาอาจจะเรียกแก๊งใน ทีซีมา
เอา
รวมนะแบบป้องกันอะไรเงี้ย
กลัว
ก็ได้หมด
มันก็
เหรอ
เหมือนกัน
อาจจะได้ชม
น้องคิวกลัวไหมล่ะ
ไม่ครับบอก
กลัวเหรอ
สวยน้องคิวมีพวกไหม
ไว้เฉยครับ
ป้า
ล่ะ พอมีพวกไหม
ก็ก็ไปคุยก่อนครับบอสไปถึงพวกไหนครับไปคนที่ใน
แบบ พวกแบบ พวกพวกที่อยู่ที่เนี่ยพวกที่อยู่ที่เนี่ยมีมีรู้จักบ้างไหม
แถวลพบุรีอะมีเปล่าแถวลพบุรีอะ
รู้จักแต่สาวอะเดี๋ยวป้าไอ้หล่อ
โอ้โหเอาผู้หญิงมาไม่ได้ช่วยอะไรนะจริง
ไม่มีก็ไปคุยได้ครับถ้าแก๊งแต่ว่าผมกลัวว่าเขาจะไม่ร่วมกับเราหรือเปล่าเพราะเขาอยู่ใต้ทีซี
เข้าใจครับไม่เป็นไรมินน่าจะจัดการได้เรื่องเนี้ยไม่ต้องเป็นต้องแก๊งก็ได้ครอบครัวเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยบอก
ได้
เรื่องคนผมไว้ใจมินอยู่แล้วมินได้หาได้แล้วไม่น่ามีปัญหา แต่ก็
มันกวนตีนจัดเลยเหรอทีซีอ่ะ
ใช่คือมันมันคืออย่างที่ผมบอกมันตัดเหตุผลทิ้งเว้ยแล้วมันไม่มันกลัวเสียหน้าเว้ยอย่างที่ผมบอกอะมันกลัวเสียหน้าแค่นั้นเลย ก็เดี๋ยวจัดให้มันเห็นหน่อยว่าหน้าเสียเป็นไงเวลาแบบนั่งแล้วหน้าเสียหลอนๆนะ แต่ถ้าแก๊งไหนที่เข้าไปช่วยมันก็ ไม่เป็นไร ถึงกูเจ็บกูก็เก็บไว้ในใจอะ หัวใจกูมันพูดไม่ได้ไง มันก็เลยต้องใช้ปากกูระบายออกมา
นะครับมันพูดได้พี่
เออเดี๋ยวก็รอดูไอ้เหี้ย
พูดไม่ได้ เดี๋ยว หาคนแล้วก็คุยเรื่องว่าจะเข้าตรงไหนไอ้ทางเข้าตรงนั้นอ่ะไม่ควรจะโจ่งแจ้งขนาดนั้นนะตอนตอนที่ผมผมคิดว่าคือน่าจะแบบโผล่มาแบบ ตรงซอยซอยข้างๆมันอ่ะมันมีซอยเล็กอยู่อ่ะ
อืม
จอดรถไกลด้วยอันนี้อีกอีกเรื่องนึงแล้วก็เดี๋ยวว่ากันพรุ่งนี้ แม่งจับให้โปโลสี่ล้านนะเพื่อนปรับสี่ล้านสี่ชั่วโมงอ่ะ
เออ
กับไอ้เกมสองคน
สี่ล้านคือโดนปรับเหรอ
โดนแปดล้านแปดชั่วโมงตอนแรกแต่หารสองก็เป็นสี่ล้านสี่ชั่วโมงคนละไง
โอ้โห
แต่ก็ระวังต้องระวังคือพวกปืน sniper มันอะเม็ดเดียวแตกเลย แล้วก็ปืนกล ปืนพกอะไรของมันอีก
อุ้มอุ้มอุ้มแม่งเลยวะล่ะ
อุ้มแบบ
เอาปะอุ้มอุ้มมันเลยอุ้มเอ๋อทีซีให้ปืนมันหายอ่ะ
ไม่มีห่อเลยแม่งไม่มีห่อเลย เอาเลยเหรอ
ใช่เหรอ ลองดูวะน่าจะได้อยู่มั้ง
แต่ว่าน่าจะน่าน่าน่าลองนะเพื่อนน่าลองนะ
น่าลองน่าลองเดี๋ยวกระทืบก็เล่นมันทีเผลออะเดี๋ยวแกล้งทำไปคุยกับมันอ่ะแล้วก็เล่นมันทีเผลอ
ไม่รู้ว่าที่นี่มันกดอุ้มศพไม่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 ได้ห่อเนี่ยกี่นาทีนะ มีหรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยวสร้างสถานการณ์เอาเดี๋ยวหาแบบสถานการณ์เออเรียกแบบมาคุยอะไรเงี้ย
ไอเออไม่ต้องอุ้มก็ได้นะไม่ต้องอุ้มก็ได้นะเอาจริงอะเออเดี๋ยวว่ากันพรุ่งนี้ก็ได้
เออเดี๋ยวเป็นแผน
แต่ผมว่าเขาน่าจะระวังตัวขึ้นละ ถ้าถามผมอะนะ
อืม
เพราะมันมันมันรู้แล้วว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งฮิ้วมันไปอีกตัวหนึ่งไงหน้าทีซีอะแต่มันไม่เห็นว่าใครทำ ยีดูบุรีสาวไอสัตว์โดกูซะ
เออ
โดกูซดอะแอลแบบ
แล้ว มันแล้วมัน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 ไม่รู้ด้วยนะแทงข้างหลังแทงข้างหลังไม่รู้ด้วยรู้ไม่รู้ตัวนะบอก
จริง
อืม
ไม่ใช่มาเฮ้ยเฮียยูเอฟแทง
ถ้าถ้ามีตาที่สามนะกูร้องไห้นะไอสัตว์
รออะไรบอสผมว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับจาก จี พี เอส เมื่อกี้
เออ เออแต่ จี พี เอส ที่กูปวดหัวเลยเฮีย จี พี เอส แม่ง
คืออะไร
แม่งรู้ยันเวลาผมเข้ามาที่นี่กี่ชั่วโมงเฮียอะไรกี่ชั่วโมงอะโคตรรั่ว
คืออะไรแบบ โอ้โห
ซีมันทำได้ทุกอย่างเพื่อน นี่แหละ ต้องยอมรับมันตรงนี้ก่อน
เออกูลืมไปว่ามีกล้องจอดปิดหน้าทีซีนี่หว่า
ใช่ ต้องยอมรับตรงนี้ก่อนเพื่อนมันทำได้ทุกอย่างเพื่อน
บอกคนไปเล่นธนาคารไว้ไหมเพื่อนหรือ
มีอยู่แล้ววะ
แท
ว่าไม่ต้องครับ
ไม่มีของเรา
ไปดิบอกดิบอกดิไอ้น้อง
ไปเดไปเดไปเด
ไอ้ไอ้น้องหัวแดง ไอ้ไอ้เทเลทับบี้บอกดิน้อง น้ำลายยืดเชียวมึง
เออ ก็เอาสัก กี่คนดี น่าจะร้อยคนน่าจะพอแล้วมั้งแม่งมีไม่กี่คนเองหลักสิบ กว่า
ชิล อุ้มมันปะล่ะอุ้มลองอุ้มมันปะได้นี่ได้ปะวะเพื่อน
ได้ปะ
ได้ปะคือเขาห้ามอุ้มแก๊งไม่ใช่เหรอแต่นี่เราอุ้มทีซีอะใช่ปะล่ะ
เออมันไม่มีโปรเทคด้วยนะ
เอ้ยมึงเช็ค มึงเช็คให้ดีนะว่าโทรศัพท์มันแอบฟังเราได้เปล่าดัก จี พี เอส หรือว่า
แต่เราถ้าเราโดนถ้าเราแพ้เราจะโดนปรับป่ะเพื่อน
รออะไรเพื่อนเต็มกราฟอะผมบอกเลย
เต็มกราฟเท่าไหร่วะเต็มกราฟ
ก็มึงฆ่ากี่คนอะมึงเหมาหมดอะตรงนั้นอะทีซีมีกี่คนมึง
คนละล้านปะ
คนที่มึงสลบไปคนละล้านอะเหมือนทีซีนะ
ทีสิบคนก็สิบล้าน
ได้นะเว้ยกูว่าเราอุ้มมันได้นะเว้ยเราเราเอาตัวโหดเราสิบคนอะ
พรุ่งนี้ต้องมาดูว่ามันมีเพิ่มอีกคนปะต้องดูต้องดูฝั่งคนฝั่งมันด้วยนะต้องส่งคนไปนั่งดูด้วย
ได้ ชุลมุนมันยิงไม่ถูกหรอกควยเรามาร้อยมันจะยิงยังไงยิงมันยิงไม่โดนหรอกแบบมันจะยิง
เออ โดนพวกลิงอะมึงโดนลิงอะมึงโดนลิงอะไอ้เหี้ย
มันมัน มันจะเลือกยิงใครก่อนอะ
เออมึงโดนลิงไอ้เหี้ย สิบเอ็มหาสิบเอ็มหาร้อยคนคนละแสนเองเพื่อน
แต่ว่าเราต้องใส่หน้ากากเพื่อน
พี่ชายครับ
ใช่
ตังค์ในบัญชีหมดครับพี่ชาย
ใช่เหรอโบโล
ใช่เหรอน้องทำอะไรหมดน้องชาย
ใช่พี่ กับคาเทียเนี่ยคนละสี่ M
ไอเกมมีตังค์วะน่ะ
ไม่มีเพื่อน
เดี๋ยวให้เอาไอ้กู
ดีแล้วที่มีพอจ่ายโปโล
ฮะ
ดีแล้วที่พอจ่าย
ผมเบื่อมึงนะพี่
โอ้พี่
ไอ้มึงได้เพื่อนแค่นั้นแหละ
ถ้าเราไปโดนอีกเมื่อกี้ ที่อุ้มไม่ได้อะ
ถ้ามันอุ้มได้แม่งรอดไปแล้วเว้ยเหี้ยคือเมื่อกี้ไอสัตว์ รอดคือรอดแน่ๆรอดร้อยอ่ะคือรอดร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะกูบอกเลยว่ารอดร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันไม่ฟัง
รอแล้วใช่
จาก
เหตุผลตรงนี้ไป
คือ
จากที่กูฟังอ่ะ
คือมันมีโอกาสรอดใช่
จาก
คน
เพื่อน
ที่กูฟัง
ช่วยอุ้มเต็ม
การ
มันปลด
ไปหมดใช่ไหม
เพย์อ่ะ
มันปลดมันปลดแล้วไม่ใช่เหรอมันปลดมือไม่ใช่เหรอมันก็ต้องรอดไม่เหรอ
ใช่แต่มันอุ้มไม่ได้
ใช่
มันต้องมันต้องยกไหมเหรอมันต้องยกไหมเหรอ
ไงเพื่อน
แต่เขาเนี่ยเขาตัดเหตุผลทิ้งไงเขาบอกว่าจับไปแล้วไม่สามารถปล่อยได้
โอ้ไอ้เหี้ยเกี่ยวไอ้เหี้ยอะไรถ้าพูดย้อนเวลาไอ้เหี้ยมันมันต้องไอ้นี่ได้
จริงนะเพื่อน มันอาจจะโดนไม่โดนจับหรืออาจจะโดนจับก็ได้นะแต่
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องพูดหรอกเพื่อนพูดไปก็เท่านั้นอ่ะผมว่าพรุ่งนี้ดีกว่ารอบแม่งดีกว่า
เออเอามาเลยเพื่อน
ชิว
จบ
เกมเดี๋ยวมานะ
ก็
ได้เพื่อนได้
แต่ว่านายก็ต้องบอกมาด้วยนะไอ้พวกที่เขาร่วมกับเราแบบ ว่า
ใช่ต้องบอกว่าเออมันอาจจะมี
เออ <laughs> อาจจะมี
เสีย
อะไรเกิดขึ้นนะเออ
สูญเสียกันบ้าง
คือต้องให้มันเตรียมถ้าไม่พร้อมไม่เป็นไรด้วยคนที่แบบไม่ไม่ไม่พร้อมก็เราก็ปล่อยผ่านได้อะเข้าใจ
ๆเตรียมใจอ่ะเพื่อน
เอาพวกเต็มใจมาดีกว่า
บอก เออเตรียมใจเตรียมเงินอ่ะเพื่อน
ใช่
ถ้าเขาฟังอ่ะมันมันไม่เสียหน้าหรอกเว้ยคือมันก็แค่แบบ เออก็มันไม่ได้ผิดพลาดที่เขาผมก็บอกอยู่ว่ามันไม่ได้ผิดพลาดที่ ที ซี นะเรื่องเนี้ยแล้วก็ไม่ได้ผิดพลาดที่น้องผมด้วยมันผิดพลาดที่
ใช่
ตัวปลดล็อกหรือเปล่า
ใช่
ก็พูดกลางๆสุดแล้วนะ
อืม
ธนาคารขาดแปดพี่
ขาดแปดอ่ะไปดิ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 
ไปไปเลย
มีคน
อะไรวะขาดแปดเลยเหรอน้องโง่
ด่วนด่วนด่วน
ใส่สูตร
เอ้ยรถเต็มเหรอเพื่อนไปเลย
ไม่เต็มเออไปเลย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 
ไม่เพื่อนเพื่อน
ไปดิ
เล่นอย่างคันนี้แดงแดงแจ็ค
เดี๋ยวลงให้ก็ได้ครับ
ไปไปไป
อ๋อเอาเลยครับ
วินไปคันนี้เลยวินไปจีคาร์ดิวินไปจีคาร์ดิ
นี่ผมมาคันนี้แล้วแจ็ค
มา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 ขึ้นมา
ธนาคารกลางนะครับ ขอบคุณครับ
มาเพื่อนเดี๋ยวให้คนมารับเขาคืนก็ได้เพื่อน
คุยกับใครเนี่ยพี่ดาคุยกับใครเนี่ย
โดนโดนไม่กี่ M วะเพื่อนเมื่อกี้น้องบอกเท่าไหร่อะ
สี่ M แป๊บเดียวเดี๋ยวกูหาให้มันก็ได้เดือนหน้า
แปด M ใช่ปะ
ไม่กูมีอยู่แล้วแหละจริงๆอ่ะ
เอ้ยไอ้เหี้ยขาดแปดเหี้ยอะไรวะ
ไหนไหนคาดแปดวะ
ไม่เขาบอกขาดแปดในดาแชทพี่
เอ้ยหือขาดแปดอืมใครใครวะใครวะมึงเอาหัวไม้กูตบเอาหัวไม้กูตบดิ
ไม่ไม่
เอาเอาหัวไม้กูตบดิใครบอกขาดแปดเอาหัวไม้กูตบดิ
เดี๋ยวผมดูชื่อไปพี่เดี๋ยวผมตบให้
เหี้ยเปียกไงตัวแรกที่บอก
ไอพี่พอดครับพี่พอดพิมพ์ครับ
พิมพ์พิมพ์ขาดห้านะครับเขาพิมพ์ขาดห้านะครับ
เยี่ยมึงตกมึงตกเลขเหรอ
เออเขาพิมพ์ห้านะ
ไม่ครับพี่
มึงเรียนคณิตมาบอกว่าวะคุย
พี่พิมพ์ขาดแปดตั้งแต่เช้าแล้ว
เอ้า
เออเออนั่นตั้งแต่เช้าละ
ยังไม่ดูเวลาเนี่ยแล้วไม่ว่าพอ
อ่านไม่ดูเวลาเฮีย
มันต้องว่าพอดอะ
คาเทียอยู่มาเข้าวงเข้าวงสามสิบวิเร็ว